จ้าทุกคน มื้อนี้สไตล์คนสวนพามาเก็บหอมนะจ๊ะ อันนี้หอมเฮาก็ปลูกไว้คือกันเนาะ หนานหนึ่งเนาะ ปลูกบ่หลายเนาะจ้ะ ก็จะปลูกอยู่แทรกๆอยู่เนาะจ้ะ อันนี้เก็บให้แม่ค้าที่เพิ่นมาเก็บพริกเนาะจ้ะ แม่ค้าเก็บพริกเพิ่นขายต้นหอมขายผักชีนำเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าปลูกหอมลองเบิ่งแหน่นะ เพิ่นเอาในมาให้ เพิ่นเอาหัวผักบัวมาให้เนาะ หัวต้นหอม เอามาให้โลหนึ่ง เอามาปลูกเนาะจ้ะ ก็จะได้อยู่แถวนี้เนาะ ก็ขายไปได้เงิน สามพันห้าร้อย เนาะจ้ะ ก็บ่เคยปลูกหอมขายเนาะจ้ะ เคยแต่ปลูกกินเนาะจ้ะ ตามกะละมัง เอาไว้กินยามแล้งเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พอเก็บแล้วเนาะจ้ะ ปลูกแค่ สามสิบสี่สิบ วันก็พอได้ขายแล้วเนาะจ้ะนี่ ก็ถือว่าผู้ใดสนใจอยู่บ้านอยากปลูกหอมช่วงหน้าฝนเนาะ เดือนนี้เดือนกันยาเนาะจ้ะ ก็จะได้เงิน เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นเอาไปมื้อนี้ เพิ่นจะมาเอาเรื่อยๆเนาะ เก็บไปว่าหนึ่ง ก็ได้เงินอยู่ แปดร้อย กว่าบาทเนาะจ้ะ เพื่อเมิดนี้ก็จะประมาณ สามพันห้าร้อย หรืออาจจะหลายกว่าหั้นเนาะจ้ะ นี่เฮาก็กำลังเก็บเนาะ ก็ถือว่าถ้าผู้ใดอยู่บ้านว่างงานก็เก็บหอมได้เนาะ ปลูกหอมได้เนาะ สามสิบสี่สิบ มื้อก็ได้ขายเนาะจ้ะ สไตล์คนสวนปลูกพริกเป็นอาชีพหลักเนาะ แต่ก็มีหอมปลูกแทรก คือหอมบัวเนาะจ้ะนี่ ก็จะปลูกแค่หนานเดียวเนาะจ้ะ ยังบ่เคยปลูกก็ลองๆปลูกจิ้มๆไปไว้ซื่อๆเนาะจ้ะ ก็ง่ายๆเนาะ แค่ตัดหัวแล้วก็จิ้มปลูกรดน้ำแค่นั้นเนาะ เอาแกลบปกเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายแค่นี้ ก็ถอนๆแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าเขาเจ้าไปซ่อมเอาเองเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีเวลาซ่อมให้ดอกเนาะจ้ะ ก็ลองปลูกเฉยๆเนาะ แม่ค้ามาเก็บพริกในสวนเฮาเนาะจ้ะ แม่ค้ารายย่อยเนาะ แม่ค้าตลาดแลง นี่เฮาก็ปลูกแค่นี้เนาะ มองระหว่างกกมะเผ็ดสองร่องเนาะ ก็ปลูกได้แค่หนานเดียวนึงดอกเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดอยากปลูกหอมก็สามารถปลูกได้เนาะจ้ะ ราคาดีเนาะจ้ะ ยามฝนเนี่ย ถ้าผู้ใดมีหลังคาเฮ็ดให้มันเนี่ย แต่ละได้เงินเนาะจ้ะ แต่สไตล์คนสวนบ่มีที่หลาย ถึงจะมีก็แยกล้างบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าปลูกพริกเป็นหลักแล้วเนาะ เนี่ย เฮาเก็บแล้วเฮาก็จะใส่ถุงให้แม่ค้าไปเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ค้าเพิ่นก็เก็บพริกอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นก็จะเอากลับไปเนาะจ้ะ